ฮัลโหล สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ลุงพลป้าแตนมาแล้วนะครับ ยูทูบเบอร์สายลุงพลก็มานะครับ หมู่บ้านที่สามเนาะ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการต้อนรับนะครับ จากพี่น้อง โดยใช้
ขอบคุณขอบคุณที่ไปต้อนรับนะคร
ผ้าขาวม้าผ้าคลุมหน้าลุงพลนะครับ
ับขอบคุณมากนะครับคุณหนูหนูน้อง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 ๆโอ้โหถ่ายรูปกับลุงพลหน่อย
ซึ่งตอนนี้นะครับทางยูทูบเบอร์ ขนน้ำลงมาจากรถนะครับก็ถุงยางชีพนะครับ ผู้ใหญ่บ้านไปสั่งแล้ว มาผู้ใหญ่นี่นะ
ดูสิครับดูสิครับคนมาต้อนรับ
ผู้ใหญ่บ้านเตรียมรับหน้าที่เด้อ
โอ้ น่าดีใจมากเลยนะครับ น่าดีใจ แมนครับ แมนนะครับตาชานครับ ตาชานนะครับตาชาน พ่อป้าแตนนะครับ บ่
ไงพ้นมาพูดหน่อย
บ่บ่น้อยเด้บ่น้อยไปอ่า โอ้ยยังว่าตาจะให้จับผู้ร้ายตัวจริงได้อยู่เลยนี่
ป้าแตนก็มาติตา
อืม มา ป้าแตนลุงพลมาตลอด เนาะอืม แม่น ยัง มื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยวก็จะไปขึ้นศาลทุกข่อยนะ วันที่ยี่สิบสามนี่ก็ไปไปขึ้นศาล
นะครับ บ้านอะไรครับ บ้านอะไร
อ้าว นั่นแหละเขาก็โอ้ยเบิดจังสิเว้านำ
โอ้โหเสียงเสียงเสียงใสมากนะครับ เสียงใสมาก
อืม เขาก็โอ้วะ
ครับ ขอบคุณนะครับชาวบ้านบ้านโนนตูมนะครับ โนนตูมหมู่สองนะครับที่มาให้การต้อนรับ
ข่อยบ่ข่อยบ่ค่อยได้ไปบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ไปนำเขาข่อยอยู่นำโอมน้ำมนต์
ลุงพลป้าแตนเป็นอย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
เอออยู่นำหลาน
ก็ยังไม่ทราบว่า
ยายยายก็บ่ค่อยยายไปไสเทื่อดอกยายนั่น
ชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับมีกี่ครัวเรือนเนาะผู้ใหญ่บ้านมาจับไม้หน่อยเด้อ
ยายบ่ได้ไปไสมีแต่ข่อยมีแต่ข่อยล่ะไปล่ะ
มาจับไม้หน่อยเด้อ
เออ
ไม่งั้นผมยึดไม้แล้วผมเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้เด้อถ้าไม่เอาไม้
ครับ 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 ครับ
อ่า ผู้ซอยกับผมมีบอกผู้ใหญ่กับผมมีบอกหายไปใส่ละ มาแม่มาว่าแม่บ้านหลังบ้านเจ้า
โยเพโยเพผู้ซอยโยเพโยเพ
อ่า
โยเพ
เพราะว่านี่ผมเป็น
ไอ้หยัง
ผมรับหน้าที่เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านอะไรแบบนี้นะ
เออบ่บ่บ่ได้เมื่อเด้อมันนี่บ่ให้เมื่อนำเด้อ
เว้าได้เลย เอาบ่ให้เมื่อ
บ่เป็นผู้ซ้อยบ้านนี่ก็อยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ อ๋อผู้ผู้ซอยก็อยู่บ้านนี่ละ
แม่นอยู่บ้านนี่เด้อผู้ซอยเด้อ
ผู้ใหญ่บ้านบอกอันนี้ผมเป็นกำนันแล้ว
ไม่ ไม่ต้องกลับกับตาชาญนะเดี๋ยวตาชาญกลับคนเดียว
อันนี้กำนันครับอันนี้กำนันเอาผู้ใหญ่นิ่มมาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิ่มมาโอ้ไปยืนอยู่ไกลแท้
ฮะ ครับ
นะครับผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับโอ้ดีใจมากดีใจมากครับ
มาเด้อผู้ใหญ่เด้อ
ครับ
โอ้ผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่มา
เออดีใจมากครับ ตาชานก็มาน้ำมาน้ำครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอ สวัสดีนะครับทีมงานของ
ข่อยก็ดีใจมาเห็นแต่ข่อยเสียใจน้ำน้ำท่วม
ลุงพล นะครับ
โอ
พอดี้
ยข่อยมาเห็นข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
นี่ ยูทูบเบอร์เพิ่นมาติดต่อ
ท่วมท่วมก็ท่วมกระกระดอ
นะครับเพิ่นมาติดต่อ
ไหล
เนาะ
ทางพี่น้อง
แห้งแห้ง
มา
ยืนจนบ่อยู่
เว้ามาเว้ามาแล้วข่อยอุ้ยแต่ว่าลิโตลิโต
ยืนจนบ่อยู่อีพ่อ
แม่นแม่นแม่น
ข่อยจนไห้ขนาดข่อยลูกซี่แต่แต่
แม่น อืม
มีความยินดี
พอ
แม่น
ข่อยลูกซี่แต่แต่ข่อยย่านเลย
นะครับสำหรับมื้อนี้ มีความยินดีที่ลุงพลกับป้าแตนนะครับที่
พอมันหลายก็ทุกปี
อันอันท่วมนั่นนี่มาจักปีแล้วนี่เคยท่วม
มา ซอยเหลือ นะครับพี่น้อง
ไอ้มันท่วมปีห้า
แต่เก่าเคย
บ้านโนนตูมโนนสมบูรณ์ในมื้อนี้นะครับพอดี
เก้า ปีห้าเก้า นี่มาท่วมอีก
ผมประสานมาท่าน
ห้าสี่ก็ท่วม
มาท่านได้นะครับแต่ว่า
เนาะ
เออ โอ้ยท่วมหลายเทื่ออยู่
เป็นกำลังไปตามกันอยู่
เนาะแต่ว่าเทื่อนี้แห้งกว่าหมู่เนาะ
นะครับในช่วงนี้ของลุงพลกับอยู่ประมาณ
แม่นแม่น
แห้งกว่าหมู่หนักกว่าหมู่
ซ้ำปียี่สิบสามเด้อ
สี่สิบไร่ นะครับของบ้าน
เออ
มันเสาะแล้วว่า
โนนตูมอยู่ประมาณ
มันเสาะเข้าไปในบ้านแม่โอ้
ร้อยเจ็ดสิบ นะครับร้อยเจ็ดสิบนะครับ
แม่น อันบ้านนครน่ะบ่ท่วมเทื่อดอกมันอยู่เขามัน
แม่น
ทางทีมงานของลุงพลกับป้าแตนได้
อยู่ภู
เบิ่ง
อืมบ่
รับทราบ
เบิ่งอยู่
ท่วมคันแม่นท่วมบ้านท่วมประเทศไทย
นะครับ
อืมยายยายบ่ได้มา
ยายบ่ได้ไปไสจักเทื่อดอกยายน่ะอืมเลาอยู่
เข้าบ้าน
โอ้
บ้านแล้ว
อันเบิ่งข่าวอยู่
นะครับมื้อนี้นะครับ
เบิ่งข่าวอยู่เป็นจังไดแล้วเรื่องกันไป
มื้อนี้นะครับ ตัวแทนนะครับของบ้านโน้นตูมนะครับผมในนามตัวแทน
โอ ยก็ยังอยู่สี่คดี
เออ
นะครับ
ยังคดีไม้ไหลลอย
ขอขอบคุณนะครับขอ
มื้อนั้น
คดีไม้กฐินคดีป่าสงวน
ขอบคุณ ลุงพลกับป้าแตน
แล้ว
คดีชมพู่ยังอยู่สี่
มื้อนั้น
นะครับขอขอบคุณลุงพลกับป้าแตน
มื้อนั้นคดีอีหยังเพิ่นจะติดเดือนหนึ่งไหม
นะครับพร้อมทีมงาน
โอ้อัน
ที่เขาปรับห้าพันนั่นนะ
นะครับในมื้อนี้
อ่าคดีทำลายหลักการนัก
ครับ
โอ
ข่าว
พอดีเพิ่นบอกไปขอบคุณก็ได้
้ เบิ่งข่าวอยู่
เออ
ก็ได้ได้ต้องขอบคุณเลยนะครับ
นั่นล่ะคดีนั่นล่ะ
เบิ่ง
มัน มันมัน
เอา
พอเบิ่งช่องสามสิบสองประจำนะ
มันอารมณ์เสีย คือคือเราขาดสติแป๊บเดียวมันก็เลย
ครับเอาเรื่องจังได้ดี
เออธรรมดาแล้วก็โมโหเนาะ
เออ
เขาจะ
มันมีแต่เรื่องแต่เล่าหลายมันมันวุ่นวาย
แม่นแม่นเขาก็ใจให้เนาะ
เขาไปจะได้ข่าว
แม่น
อ่า
ผู้ใดอยาก
เฮาบัดหงุดหงิด
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตนนะครับ อ่าเรียนเชิญ
ไอ้นกไปใส่ล่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวน้อยน่ารักมากนะครับ เอฟ ซี ตัวน้อยครับ ครับ
เมื่อนั้นเบิ่งข่าวเห็นยายล่างล่างเห็ดละโงกมันจะแซ่บจะแซ่บ
เออ อันเมื่อก่อนเฮ็ด
เบิ่งอยู่เด้
อันเบื้องช่องตาชานที่เห็นมื้อเจ้าเบิดข่อยก็ไปเอาเมื่อเนี่ยข่อยก็ลง
เดี๋ยวโอกาสนี้นะครับให้ลุงพลนะครับคุยกับชาวบ้านบ้างเนาะ อ่ะ
เออตาชานมากกอก
ครับเชิญครับลุงพลครับ
อันนั้นก็ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นั่นก็ดี ทุกข่อยเต็ม
เห็นยายแล้วอันล่างเห็ดไหม
ช่วย
แม่น
เห็ด
กันเอา
แม่น
ละโงกมันจะแซ่บคือหยัง
ของที่จะ
เนาะ
นำมาช่วยเหลือนะครับ ให้กับ พี่น้อง
พอมีแล้วเขาก็กินกระทานแม่นบ
ชาวบ้าน โนนตูม
แม่น่แม่น
นะครับ
เขารวยแล้วเขาก็กินกระทานแห่งได้บุญหลาย
มุข่อยบ่ได้รวยเด้อให้มื้อเจ้าเข้าใจ
เป็นน้ำใจนะครับเล็กๆน้อยๆของ
เจ้าเป็นพ่อเฒ่าลุงพลเต
ลุงพลป้าแตน
แม่นแม่น
และก็ยู
นั่น
อันอันนี้ลูกสาว
ทูบเบอร์นะครับ
นา
ลูกสาวข่อยป้าแตนลูกสาวข่อย
เออ
เพิ่นแพ็คเพิ่นแพ็ค
เออ
เพิ่นแพ็ค
อืมพอ
คือ
นะครับ
ฐานะเพิ่นก็ไข่แล้ว
อันคือมีคนช่วยเหลือมามีคนช่วยเหลือมาทุกข่อยก็เอาไปให้เออทำ
แม่นแม่น เฮาเฮาก็เฮา ไปต่อทำบุญต่อ
ครับ
ทำบุญต่อทำบุญต่อ
บ้านโนนสมบูรณ์อีก
อืม
ยี่สิบครัวเรือนนะครับบ้านโนนตูมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบครัวเรือนนะครับ
ครับ แม่น อันเฮ็ดกฐินแหน่ซอยซอยไปซอยน้ำท่วมก็ไปแหน่
เดี๋ยวเราเจาะลงมาที่จุดเดียว นะครับ ก็
ก็ว่าก็ว่างแต่มื้ออื่นนี่ล่ะ
ขอบคุณผู้นำชุมชนนะครับและก็ชาวบ้าน
อันเฮ็ดให้มันคือเก่าบ่
บ่ข่อยบ่ได้เฮ็ดแล้วข่อยเซา
ที่ ได้มา
อันนั้นเด้อัน
เฮ็ดแล้ว อืม
ให้การต้อนรับ
เข่าเด้เกี่ยว
ข้าว
นะครับ
ไป
ข้าวข่อยเกี่ยวแล้วแล้วข้าวข่อยนะเออ
กับลุงพลป้าแตน ทีมงานยูทูบ
โอ้ยเข่ากำลัง
ข้าวข่อย
เบอร์นะครับ
ถอกอีพอ
แม่นช่วงนั้นครับแม่นแม่นข้าว
เข่าทุกข่อยกำลังถอก
ก็
กำลังถอก
มีแต่ห่วงใหญ่ๆ
ขอบคุณนะครับยูทูบเบอร์ที่
แม่นมันกำลังห่วงใหญ่ๆอยู่
โอ้ยสิได้เฮ็ดหน้าปังเอาล่ะ
ยังเป็นนะครับ
แม่นเฮ็ดนาปังเอาเฮ็ดจังไดล่ะ
กำลังหลัก
จังใด
ที่ช่วยเหลือนะครับ
ครับ
ตาก็แข็งแรงอยู่ดีสำบาย
เราก็
ครับ อันเฒ่าแล้วละทั้งเฒ่านั่นหกสิบกว่าปีแล้ว
ให้ประสานกีตาร์เลยนะ
อ่า ครับ
จะคุย
แม่ชมพู่เขาก็
ตูมตามมือกีตาร์เลยนะครับต้าเรียจะเป็นคน
แม่ชมพู่เขาก็ขายของดีอยู่ตัวเบิ่งข่าว
แม่น
จัดการนะครับเรื่องการลงสิ่งของว่า
ขายของดีอยู่
อันร้องเพลงมานำทางเลยบัดบัดมาหาบัดร้องให้
ลงเท่าไหร่นะครับ
ไม่จังไดล่ะวะ
โอ้ให้เฮ็ดหยัง
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ให้เฮ็ดหยัง
นะครับจากเอฟ
ให้
ซี ทั่วโลก
ให้พี่น้องพี่น้องมาต้อนรับจังซี่ละ
ที่ให้ลุงพลป้าแตนเป็นสะพานบุญนะครับ
เออดีใจหลาย
โอ้ย
นำสิ่งของที่
พี่น้องมาต้อนรับก็เลย
พอจะช่วยเหลือ
มันมันภูมิใจ มันภูมิใจ
พี่น้องได้ก็คือน้ำแล้วก็ข้าวสาร
อืมเบิดฉะนั้น
นี่ล่ะ
อาหารแห้ง
บอกให้ร้องก็ร้อง
แฟนคลับ
บางส่วนเท่านั้น
ทุกคนนะ อืม
แฟนคลับช่องสามสิบสอง
จริงๆแล้วอยาก
แม่
ล่ะ
จะช่วยให้ได้มากกว่า
เออ
ช่องไหนก็บ่เบิ่งเบิ่งแต่สามสิบสอง
นี้ นะครับ แต่เนื่องด้วยลุงพลป้าแตนก็เป็นคนธรรมดา
เออ ครับ
พ่อเขาเจ้าข่าวละเอียดเด้
ที่ไม่ได้มีอะไรได้
แม่นแม่น
เขาเจ้าไปเฮ็ดข่าวอยู่บ้านบักเจ้า
มากมาย นะครับ ก็เป็น
อืมเออ
ไปเฮ็ดข่าวอยู่บ้านบัก
แค่สะพานบุญที่ ส่งมอบและก็ส่งทาง
ตั้งหลายเดือนเนาะมันไปเฮ็ดข่าวเนาะ
ครับหลายหลายเดือนครับ
นะครับก็จะทำกิจกรรมแบบนี้นะครับ
โอ้ย อันพอจะฮู้จักเบิดอัน
ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่
อัน เอฟ ซี มานั่งฝาเฒ่าจะสองโมงเช้าโอ้ยลูกหลานพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เอาเพลงอย่างไทยบ้านนอกเพิ่นอยากฟังเพลง
<laughs>
เอากุหลาบแดงมันบ่เป็นเพลงลุงพลนะครับกุหลาบแดง
เอา
เอา เคยฟังเพลงไหนที่เป็นเพลงลุงพลนะครับ
เอา
เพลงเพลงไหนนะครับผู้ใดเคยฟังเพลงลุงพลนะ นะครับก็ใครที่จะ นำไปเปิดในช่องของตัวเองก็ได้นะครับ ก็ ตอนนี้บทเพลงนี้ก็ยังไม่ได้ ทำดนตรีนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะทำดนตรีนะครับแล้วก็จะลงในช่องนะครับ ใครร้องได้ร้องตามนะครับ ขอบคุณเจ้าลายเมียฮักของอายที่อยู่เคียงข้าง บนความอ้างว้างมีแต่เคียงข้างสุขใจอีหลี รวมทุกข์รวมสุขบนความทุกข์ยากมาหลายสิบปี อยู่น้ำกันนะฮักเจ้าอีหลีแต่แม่มนโอมเมียฮักของอาย เรื่องราวทั้งพ้องผมเข้ามาบ่ทันตั้งตัวโดนกล่าวหาว่าเป็นคนชั่วสังคมประนามย่ำยีหัวใจ ขอบคุณหลายเด้อขอบใจหลายเด้อที่อยู่ข้างกายเมียหักเมียแพงของกายที่อยู่ข้างกายอายชัยพล ดีใจที่เห็นให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเดินนางหญิงแกล่งแห่งภูเหล็กไฟ หากเจ้าบ่เคยจืดจาง สมพรละโพคนงาม คนเดียวในใจอ้ายพล ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วแดนถิ่นไทยปูปาริจิตคุ้มครองจิตใจ ให้เกิดผลบุญหนุนในความฮัก อายชัยพลตั้งปณิธานสิมันในรัก องค์สารพระพรหมปกปักรักษา ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักกันคนเดียวที่รักรักแม่ รักครอบครัวเฮารักกันตลอดไป ขอบคุณครับ ก็จะเป็นเพลงทำนองแบบภูไทยภูไทยนะครับเป็นเพลงของอาจารย์โตโต้สโนแย้มตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปฟังนะครับต้นฉบับ ที่ช่อง YouTube นะครับของอาจารย์โตโต้สโนแย้มนะครับไปพลางๆก่อนนะครับถ้า เพลงลุงพลลงที่ช่อง YouTube เมื่อไหร่ก็จะ ขึ้นต้นด้วยลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับก็ฝากติดตามนะครับ คลิป แบบไร้สาระของป้าแตนนะครับแล้วก็คลิปที่มีสาระแบบลุงพลลงนะครับช่องมนโอมนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณคุณยายนะครับที่ขอเพลงกุหลาบแดงกำลังอา พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ตามมาบัดย้ำไกล เออ เบิดอะไร ให้นางหวนส่งคืน อย่ารอ สา อาสำนีนะครับเนาะกุหลาบแดงนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่เพิ่นได้ ให้การต้อนรับนะครับกับชาวบ้านนะครับ สวัสดีครับครับ อันนี้แม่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 ผู้ใหญ่ป่ะครับนี่โอ้ยผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ผู้ยิ่งหลายเนาะผู้ใหญ่บ้านส่วนมากก็เป็นผู้ยิ่งไปแล้วต่อไปประเทศไทยสิมีผู้นำเป็นผู้ยิ่งเบิดผู้ชายเฮาสิอยู่ทั้งหลังเขาเด้อ ผู้ใหญ่เอ้ย รักษาตำแหน่งไว้เด้อ เฮาเป็นสร้างเท้านา อย่าเว้าดังก็เจ้าสิได้ยิน ว่าค่อยๆเอ้าหวกมาบัดแนมเบิ่งบัดเอ้า
เป็นหยังคือบ่ถ่าย หยังคือบ่ถ่ายสิ
อันสัญญาณบ่มีตาชาญ
สัญญาณบ่มี
ไม่รู้ว่ามันใช้เน็ตรายเดือนอะไรของหนูไม่มีสัญญาณ
จบแล้วจบแล้วจะไปแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ตาขอจบคลิปไปเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ